สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้ายังติดฟิวเจอร์อยู่นะครับ ออกจากฟิวเจอร์นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับคลองธัญญะนะแถวๆสะพานฟ้าสะพานแดงนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ แล้วก็ ชิดขวาเลยยูเทิร์นแรกนะครับ มองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ สำหรับลูกค้าที่ ทักมาใน YouTube แล้วบางทีไม่ได้ตอบนะ ผมขอโทษด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับเพจ Facebook Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ7ช่องทางนะครับ ให้ลูกค้าได้ คุยกับแอดมินนะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันกร Converse นะครับกร Converse Vans กร Shop อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมรับ pre-order นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ก็ 30 วันบวกลบนะครับ บางทีก็ไม่ถึง 30 บางทีก็เกิน 30 นะครับ ราคานะครับในญี่ปุ่นที่ผม ลงรูปเอาไว้ให้นะครับ มีบวกลบนะครับ ราคาที่ผมลงไว้ให้คือราคาที่แพงที่สุด บางทีก็ลดลงไปนะครับ จะไม่แพงกว่านั้นนะครับ ญี่ปุ่นนะครับที่จะได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ จะเป็นโลโก้เงาๆนะครับ เงาๆ แบบนี้นะครับ จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ รหัสสินค้านะครับ เบอร์รองเท้านะครับ ประเทศที่ผลิตนะครับญี่ปุ่นก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ กระดาษห่อญี่ปุ่นจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ของเพิ่งมาเลยวันนี้นะครับ กระดาษก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปั๊มโลโก้ Converse นะครับ กระดาษของญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ทุกกล่องนะครับ ก็จะมีป้ายแบบนี้มาให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ใบ cer นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายรองเท้านะ พอดีมันเป็น slip-on มันไม่มีรูนะครับ เขาก็ใส่มาให้แบบนี้นะครับ เพราะมันไม่มีรู มันไม่มีรูยิง จริงๆก็ยิงจากในนี้ก็ได้เนาะ ได้ละ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อน เดี๋ยวมันขาด อันนี้ของลูกค้าซื้อแล้ว อันนี้ของลูกค้าอยุธยานะครับ อยู่บ้านเดียวกัน อยุธยา จำได้ เดี๋ยวผมเก็บก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ ผลิตรอบเดียวนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลายตัวมากนะครับ แจ็คอาจจะมากกว่าบ้านเราเยอะนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นดีไซน์แปลกๆไปนะครับ ก็อาจจะเป็นดีไซน์เดิมที่มีเชือกแล้วก็เปลี่ยนสีไปประมาณนี้นะครับ แต่รูปลักษณ์ลักษณะเดิมนะครับ ญี่ปุ่นจะ original นะครับ คือเป็นยิ้มลึกนะครับ ยิ้มลึกแล้วนูนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยิ้มก็จะลึกลงไปแล้วก็มีนูนขึ้นมาเห็นไหมนูนข้างๆยิ้มอ่ะ เหมือนปากคนอ่ะนะครับ เป็นริมฝีปากนะครับ ถ้าบ้านเราตรงนี้จะไม่นูนนะครับ ก็จะเป็นยิ้มลึกเลยนะครับ ลึกเลยสีดำ นะครับ พื้นสีฟ้านะครับ พื้นสีฟ้าจะมีญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ ที่มีผลิตบ้านเราเป็นสีขาวหมดแล้วอเมริกาต่างประเทศก็เป็นสีขาวนะครับ พื้นจะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ พื้นสีฟ้าที่ผมย้ำไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วใครที่เป็นเส้นมาม่าโผล่ขึ้นมานูนๆนะครับ นูนขึ้นมาเลยอย่างนี้นะครับ คือของปลอมนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนยางหมดอายุอ่ะ ยางจะนิ่มอันนั้นจะดังป๊อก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 ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้วลองไปดูนะครับ เวลางอ จะเป็นเส้นมาม่านะครับ ถ้าไม่งอจะไม่เป็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นลายแนวนอนนะครับ จะไม่เห็นเส้นมาม่านะ ประมาณนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะอนุรักษ์แบบเดิมๆก็คือป้ายก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ป้ายเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกนะครับ ญี่ปุ่นทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าแจ็คหรือออสตาหรือว่าอะไรเป็นดาวหมด จะเป็นขอบผ้าหมดนะครับ จะเป็นขอบผ้านะครับ ทุกคู่นะครับ จะเป็นขอบผ้านะครับ จะเป็นขอบผ้าหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น slip-on นะครับ เป็น slip-on ไอ้ตัวเก่าอ่ะ ที่ผมมีอยู่อ่ะ ตัวนู้นอ่ะ ญี่ปุ่น มีคนให้ผมหาให้เยอะเลยนะครับ ผมขายอยู่ 6,900 นะ แต่ไม่มีของแล้วนะครับ ญี่ปุ่นไม่มีแล้ว ตัวพวกนี้ก็เหมือนกันหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืดนะครับ ก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ soft จะเป็น soft ตัวนี้นะครับ soft ตัวนี้นะครับ ตัวนี้พื้นถอดได้อ๋อป้ายจะอยู่ข้างๆนะครับ เพราะมันไม่มีลิ้น ป้ายตัวนี้อยู่ข้างๆนะครับ จะเป็นงานอินโดนะครับ อาจจะเป็นงานอินโดนะครับ เบอร์ 8.5 นะครับ เหมือนกันนะลูกค้าไซส์เนี่ย ไอ้พวกจุด5เนี่ย 8.5 9.5 เนี่ย ถ้าบ้านเรามันพันกว่าบาทคือของปลอมนะครับ เพราะว่าบ้านเราจะไม่มีจุด5นะครับ ต้องนำเข้าอย่างเดียวนำเข้ามันต้องแพงกว่าในไทยนะครับจำไว้เลย ถ้านำเข้ามาแล้วแบบขายถูกกว่าในไทยนั่นก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ตัวพวกนี้ไม่มีของปลอมอยู่แล้ว หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ soft ถอดได้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้ว เบอร์ใหญ่หมดแล้ว เหลือแต่เบอร์เล็กนะครับ ซื้อของพยายามซื้อของกับคนที่มีหน้าร้านนะลูกค้า คือมันสบายใจอ่ะ คือมันตามได้นึกออกปะ เฮ้ยโอนเงินไปแล้วมีปัญหามันก็ตามได้เพราะมีหน้าร้านอยู่แล้ว soft จะเป็น soft ตัวนี้นะครับ soft ตัวนี้นะครับ soft แปลกเลยผมไม่เคยเห็นนะครับ soft จะหนามากนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นปั๊มนูนขึ้นมานะครับ เหมือนกับป้ายนะครับ เหมือนกับป้ายตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ว่าวัสดุอะไรประมาณนี้นะครับ กี่ชั้น มีทั้งหมด3ชั้นนะครับ ก็จะเป็นพื้นสีฟ้าชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นสีดำ แล้วก็แผ่นนี้นะครับ แปะเข้าไปนะครับ หนาเลยอ่ะ เอานี่ไง 3ชั้นเลยนะครับ สีฟ้าสีดำ แล้วก็สีขาว ที่ขาวคือแปะเข้าไปนะครับ 3ชั้น หนานะครับ หนา ของญี่ปุ่นน่ะลูกค้าแปลกๆเยอะนะลูกค้า คือชอบก็สนใจแต่มันราคามันก็แพงอ่ะ <coughs> ง่ายๆเลย ก็โอเคนะลูกค้า ผมว่ามันก็สวยนะ ตัวนี้จะมี2สี มีสีดำกับสีขาว ขาว ญี่ปุ่นจะไม่ขาวโบ๊ะจะเป็นครีม off-white นะครับ จะเป็นครีม off-white ตัวนี้ เหมือนกับพวก Vans slip-on อะ ยางยืดเนี่ยอนาคตต่อไปนานๆมันก็ จะย้วยใช่ไหม จะย้วย ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเป็นเย็บเอานะครับ เป็นเย็บของขอบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นตัดด้วยด้ายสีขาวนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นด้ายดำหมดเลยก็สวยนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครที่ชอบแนวแปลกๆนะครับ ก็ลองทักมานะครับ หรือไม่ก็เข้าเว็บ ญี่ปุ่นไปเลยนะครับ ก็ converse.co.jp นะครับ ญี่ปุ่นไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเวียดนามก็ converse.co.va ใช่มั้งใช่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูลูกค้า สินค้าพวกนี้เป็นแฟชั่นหมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็ร้านก่อนนะ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ